ครับวันนี้เครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยรวมทั้งผมได้มายื่นหนังสือให้กับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะฮะผ่านตัวแทนของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ตรงป้อมรักษาการนะฮะ เนื้อหาใจความของหนังสือที่ยื่นก็ ประมาณว่ากรณีการป่วยของนักโทษชายทักษิณเนี่ยซึ่งวันนี้ก็ถือว่าครบ เข้าวันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วของการป่วย แต่ รายละเอียดของการป่วยหลังจากมารักษาหรือว่าความคืบหน้าของการป่วยเนี่ยเราไม่สามารถที่จะรับรู้ได้นะครับเราเลยมายื่นหนังสือกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยที่เป็น ผู้บังคับบัญชาโดยตรงของผอ.โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยว่าหนึ่งนะครับหนึ่งให้ เปิดเผยคณะแพทย์ที่ทำการรักษาคณะแพทย์ของโรงพยาบาลตำรวจนะฮะที่ทำการรักษานักโทษชายทักษิณเนี่ยว่ามีใครบ้างมีผู้เชี่ยวชาญของโรคด้านไหนบ้างเพราะว่าวันที่คุณนักโทษชายทักษิณ มาเข้าโรงพยาบาลเนี่ยก็บอกว่ามีอาการ ป่วยด้วยโรคอย่างน้อยสี่โรคนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติต้องเรียกข้อมูลจากผอ.โรงพยาบาลเนี่ยว่ามีแพทย์คนใดบ้างที่ทำการรักษาประเด็นที่สอง เราคิดว่าหลังจากที่นักโทษชายทักษิณมารักษาตัวแล้วเนี่ย วันสองวันแรกเท่านั้นที่ แพทย์ได้ออกมาพูดผ่านสื่อมวลชนนะครับแล้วก็ไม่ได้พูดเป็นทางการด้วยแค่ออกมาจากห้องแล้วก็มาแถลงข่าวให้กับสื่อได้ทราบว่านักโทษชายทักษิณป่วย แต่เราเรียกร้องให้กับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย ให้ผอ.โรงพยาบาลรวมทั้งแพทย์ผู้ทำการรักษาเนี่ยเปิดโต๊ะแถลงข่าวอย่างเป็นทางการนะครับ อาจจะไม่ต้องแถลงข่าวถึงอาการป่วยที่มันจะไปกระทบสิทธิผู้ป่วยแต่มันต้องแถลงข้อเท็จจริงให้ทราบว่าวันนี้นักโทษชายทักษิณหลังจากรักษามา ยี่สิบเจ็ด วันแล้วเนี่ยอาการเป็นยังไงบ้าง นะครับอาการดีขึ้นกว่าเดิมไหม ถ้าอาการดีขึ้นกว่าเดิม กระบวนการรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจก็เสร็จสิ้นก็ต้องส่งตัวนักโทษชายทักษิณ กลับไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์หรือ ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพเท่านั้นนะครับเพราะว่า เลยเวลาสามสิบวันตัวของผอ.โรงพยาบาลเองก็ต้องทำหนังสือ ทำเอกสารส่งกลับไปที่อธิบดีกรมราชทัณฑ์นะครับ ว่า ว่าจะต่อเวลาหรือไม่ต่อเวลาอธิบดี ก็เป็นอำนาจของอธิบดีที่จะให้รักษาต่อหรือไม่อันนี้อันนี้ก็อย่าแอบซุบซิบกันทำนะครับต้องให้สังคมได้รับรู้ประเด็นที่สามเราคิดว่าเรื่องการรักษาผู้ป่วย ไม่ว่าหมอจะอยู่ในโรงพยาบาลแห่งไหนนะครับโรงพยาบาลราชทัณฑ์หรือโรงพยาบาลตำรวจหรือโรงพยาบาลอื่นใดก็แล้วแต่สิ่งสำคัญที่สุดของหมอก็คือการรักษาไว้ซึ่งจรรยาบรรณแพทย์นะครับเราอยากให้จรรยาบรรณแพทย์ต้องมาเสื่อมเสียเพราะ คนบางกลุ่มบางจำพวกหรือ ยกตัวอย่างเช่นนักโทษชายทักษิณอันนี้เราก็เป็นห่วงเราเลยอยากให้ทางคณะแพทย์ที่ทำการรักษาเนี่ย รักษาจรรยาบรรณแพทย์ให้สูงส่งให้สมกับที่ตั้งปณิธานไว้ว่าจะมาช่วยกัน ทำให้ พี่น้องประชาชนเนี่ย หายป่วยจากโรค แล้วก็มีสุขภาพสุขภาพพลานามัยที่ดีอันนี้ก็ก็เป็นสามประเด็นที่เรามายื่นหนังสือกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับซึ่งเดี๋ยวจะมีภาพคลิปเหตุการณ์ที่ทางผมและคุณพิชิตชัยมงคลแล้วก็ตัวแทนคปท.เนี่ยมายื่นหนังสือก็ยังไงก็ฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมา สองสามคลิปที่ผ่านมาที่ผมได้เริ่มทำนะฮะก็จะพยายามหาคลิปหาประเด็นที่ พี่น้องยังมีข้อสงสัยพี่น้องยังตั้งคำถามเนี่ยมาอธิบายให้ฟังง่ายๆพี่น้องจะได้ไม่ต้องมานั่งอ่านข้อมูลเยอะๆนะครับอันไหนที่ผมสามารถที่จะชี้แจงแถลงไขหรือไขข้อข้องใจ ได้เนี่ยผมก็จะพยายามมาสรรหามาให้ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับพี่ อันนี้มา ยื่นเรื่อง เรื่องกรณีนายแพทย์แพทย์ใหญ่